ข้อสิบหก ที่ราบภาคกลางของประเทศไทย ใต้จังหวัดใดลงมา สมัยอดีตเคยเป็นท้องทะเล ข้อหนึ่ง พิษณุโลก ข้อสอง ชัยนาท ข้อสาม นครสวรรค์ ข้อสี่ อยุธยา อ่ะ ทีนี้เขาถามว่า น้องจะต้องรู้ถูกไหมว่า เดี๋ยวก่อนนะ พี่วาดสมมติวาดรูปภาคกลาง เอาวาดรูปประเทศไทยมาก่อน ภาคกลางคือบริเวณนี้ถูกไหม ที่ราบภาคกลางเนี่ย คุณสมบัติเด่นของมันคือ เป็นที่ราบลุ่ม ที่มีแม่น้ำไหลผ่านถูกไหม แม่น้ำผ่าน เพราะฉะนั้นตัวตรงกลางเนี่ยที่ราบลุ่มที่มีแม่น้ำผ่านของประเทศไทยเนี่ย บริเวณเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยเล่าว่าเมื่อก่อนประเทศไทยเนี่ยจมอยู่ใต้ท้องทะเลเกือบหมดเลยยกเว้นบริเวณที่อยู่บนภูเขา แล้วพอถึงวันหนึ่งมันก็ยกตัวขึ้นมาจนโผล่พ้นน้ำขึ้นมา บริเวณนั้นเนี่ยคือบริเวณใต้ตั้งแต่จังหวัด นครสวรรค์ลงมานั่นเองนะ นครสวรรค์เนี่ยถือว่าอยู่ในส่วนของภาคกลางตอนบน หรือบางทีเขาก็นับว่ามันอยู่ในภาคเหนือตอนล่าง แล้วแต่ละกันว่าเขาจะจัดอยู่ในตรงไหน แต่ว่าตัวของนครสวรรค์ลงมาเนี่ยนะ มันเมื่อก่อนเคยเป็นพื้นที่ราบต่ำมากๆ มีเขาเล่าว่ามันเคยอยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าน้องเคยศึกษาดีๆเนี่ยตัวจังหวัดของนครสวรรค์เนี่ย ถ้าน้องลองขุดดูดินเนี่ย โดยเฉพาะในพวกหินชั้นเนี่ย จะพบว่ามีซากฟอสซิลสะสมอยู่เยอะมากเลยจริงป่ะ เพราะว่าเป็นพวกซากฟอสซิลพวกหอยอย่างเงี้ย เพราะว่ามันเคยอยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเขาถามว่าที่ราบภาคกลางเนี่ย ตรงไหนที่เคยอยู่ใต้ท้องทะเลมาก่อน น้องก็ตอบเลยว่า ตั้งแต่ใต้จังหวัดนครสวรรค์ลงมา บริเวณที่ปัจจุบันเนี้ยเป็นที่ราบลุ่มอ่ะ คือเคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อนทั้งนั้นเลยนะ ฉะนั้นข้อที่ตอบข้อสามนะคะ